สาธุสาธุสัพเพกาเมจโลเปกิริสิขารตเตชันตริเกวิมาเน อิเปละเทจะคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตุมิเกเต อุมาจยันตุเทวาสลภะลวิสเมยะคาคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอกราบคารวะแด่บุรพาจารย์ซึ่งสิงสถิตอยู่ณวัดฉิมพลีบ้านปลาค้าวแห่งนี้ และขอกราบนมัสการคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูป กระผม พ่อพามสมพงษ์องค์สุขอยู่บ้านหนองหลักตำบลระบกอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี บัดนี้ข้าพเจ้าจะกระทำพิธีกรรม บูชายาคติตามคติประเพณีบรรพพิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหาร สัพพอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกองค์ จงประสาทประสิทธิ์จิตพิธีโดยอิสรานุภาพ ชัยยะชัยยะ ขอพรบรม อิสระมเหสวนสุรีศรีบรมมหิตวราธิปไตยไกรราช ชัยยะชัยยะ ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาธิปละพิสิทธิ์ชัยยะขอพรเทพผู้เรืองฤทธิ์ สถิตทิพยสถานไทยอมรขันธ์สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพ ไกรวันสัพพเกาะละมอกฝั่ง ลุกขลัดดาวาลีสิงขอนชนทลากาศหนหาว สถานทิพย์มานมาศอมรทิพย์เทวสำนัก ขอพรจุฬาลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ จงทรงเทวกรุณาเชิญช่วยบำรุงอภิบาลรักษา ให้พิธีวางศิลาฤกษ์หอไตรกลางน้ำณวัดฉิมพลีบ้านปลาค้าว ในวันนี้พร้อมทั้งกับฝูงชนผู้เข้าร่วมพิธีให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอริยาบถทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
วันวิตวา